สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงเจาะประเด็นความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี 2565 นะคะ ก็คอนเทนต์นี้นะคะเป็นของคนราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าคุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะมาช้านะคะสำหรับ EP นี้เนื่องจากว่าเพิ่งปิดคอร์สนะคะ สอนดูดวงรุ่นที่ 12 ไปนะคะ เป็นงานที่มันใช้พลังค่อนข้างเยอะนะคะ เสียงก็หายด้วยก็เลยขอพักผ่อนนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะ หากคุณไม่อยากฟังในส่วนนี้ skip ไปในส่วนของการทำนายดวงได้เลยนะคะ แต่ขออนุญาตนะคะว่า คือ อย่าบ่นนะคะ อย่าบ่นอย่าเป็นคอมเมนต์ด้านลบเลยในเรื่องของการชี้แจงข้อมูลนอกเหนือจากการดูดวงนะคะ เพราะว่า ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็ขอใช้พื้นที่ของตัวเองนะคะ ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูล ถ้าคุณไม่พอใจไม่ชอบไม่อยากฟังตรงนี้ คุณข้ามไปในส่วนของการดูดวงได้นะคะ ตรงนั้นก็เป็นการทำให้ฟรีๆอยู่แล้ว ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณนะคะ ก็ในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็จะมีการเปิดคอร์สสอนดูดวงขึ้นมาทั้งหมด 2 คอร์สนะคะ คอร์สแรกนะคะ ชื่อคอร์สเรียนดูดวง ไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะคะ เป็น basic นะคะ รุ่นที่ 13 แล้วนะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1-2 ตุลาคม 2565 นะคะ ซึ่งสำหรับคอร์สนี้นะคะ ไม่มีพื้นฐานนะคะ ทุกอย่างคือมัน blank ไปหมดเลยนะคะ แต่อยากทำนายเป็นอยากดูดวงได้นะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็ปูพื้นฐานกันใหม่หมดเลย การันตีในเรื่องของความแม่นยำนะคะ รวมไปถึงความรู้นะคะ สามารถเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ ไม่ได้กักวิชาความรู้อะไรทั้งนั้นนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในคอร์สนี้นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ซึ่งตอนนี้มีคนมาสมัครเยอะมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวใกล้จะเต็มแล้ว ส่วนคอร์สที่2นะคะ ชื่อคอร์ส เรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้น advance นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 29-30 ตุลาคม 2565 นะคะ ซึ่งสำหรับนักเรียนเก่านะคะ มีส่วนลดพิเศษนะคะ สำหรับคอร์สนี้คุณจะต้องมีความรู้นะคะ พื้นฐานของไพ่ทาโร่มาแล้ว ซึ่งศาสตร์นี้นะคะสำหรับวิชานี้นะคะ จะเป็นการใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ประยุกต์กับวิชาสัตตเลขเทวยาน เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่มันจะแม่นยำละเอียดลึกซึ้งมากๆนะคะ อย่าพลาดสำหรับคอร์สนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสมัคร 2 คอร์สก็ได้ราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ สำหรับการสมัครเรียนนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ แล้วก็รีบจองคิวสำหรับการเรียนได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ในการให้พื้นที่ในการ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกัน ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในดวงชะตาของคุณนะคะ ในดวงชะตาของชาวกรกฎลัคนากรกฎเกี่ยวกับความรักเนาะเจาะความรักล้วนๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะคะดวงชะตาความรักล้วนๆ Five of Wands นะคะ 5 ไม้เท้าช่วงนี้นะคะดูเป็นพลังงานของคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรมารบกวนจิตใจคุณบ้างนะคะเดี๋ยวค่อยๆเปิดไปทีละนิดก่อนนะคะไพ่เดสนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากๆนะคะ Knight of Cups นะคะอัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นไพ่ The Emperor ขึ้นมาค่ะ Ace of Wands นะคะ1ไม้เท้า Ace of Swords นะคะ1ดาบ เป็นไพ่ The Hierophant ขึ้นมาจ้านะคะ Three of Wands นะคะ3ไม้เท้า Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญแล้วก็ Three of Pentacles นะคะไพ่3เหรียญเรารู้สึกว่าพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณค่อนข้างแบบวุ่นวายนะคะในเรื่องของภารกิจการงานในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะเหมือนอารมณ์มันตีกันอยู่ตลอดเวลานะคะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความจริงจังกับการวางแนวทางของชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มองการไกลคบกับใครไม่คบเล่นๆอยากจะแต่งงานอยากจะใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ โดยจิตใต้สำนึกค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความหึงหวงนะคะขี้หึงขี้หวงแต่ไม่ค่อยแสดงอาการนะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะก่อนหน้านี้ชาวกรกฎเพิ่งจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ดูจริงจังแต่ว่าช่วงนี้ดูวุ่นวายเพราะอาจจะหมายถึงมีคนมาก๊อปปี้เลียนแบบผลิตภัณฑ์ข้อมูลอะไรวิธีการทำธุรกิจของคุณก็ได้ทำให้คุณเสียสมาธิไปนะคะแล้วมันมีผลต่อความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎ คุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะก็มองว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็จบด้วยดีนะ <laughs> มันจะเป็นทีละสเต็ปกันไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะในส่วนของดวงของคนโสดชาวกรกฎนะคะจะเป็นยังไงบ้างคนโสดค่อนข้างจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของหน้าที่หลักแห่งความมั่นคงนะคะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ ถ้าเงินไม่พร้อมงานไม่ดีเราจะไม่สามารถไปรักใครได้มันเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณอะเน้นในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของความสำเร็จมาก่อนถ้าพูดถึงนิสัยนะคะความคาดหวังทางความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่เล่นใหญ่ในความสัมพันธ์มากๆนะคะแต่เป็นคนที่ เหมือนค่อนข้างเหมือนจะไวแต่ลึกๆเอามองว่ามีความช้าเพราะว่าดูเป็นคนที่ดูระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเลือกจะคบใครค่อนข้าง จะ ใช้เหตุและผลในการพินิจพิจารณานะคะ รู้สึกว่าในพื้นชะตาของคนโสดเนี่ยช่วงนี้คนโสดดูวุ่นวายนะคะดูไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่อาจจะมีในเรื่องของบางเรื่องราวนะคะมากระทบหรือว่าตัวของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะมันเป็น Queen of Pentacles นะคะหมายถึงว่าคุณคิดในเรื่องเงินในเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเองมากกว่าที่จะโหยหาความรักหรือว่าต้องการการเติมเต็มจากคนอื่นนะคะตอนนี้ต้องการเงินค่ะมาเติมเต็มตัวเองนะคะแล้วก็บวกกับชีวิตมันวุ่นวายกับการพยายามจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางนะคะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนเก่าที่พยายามจะกลับเข้ามาหาคนราศีกรกฎหรือว่าคุณนะคะเป็นคนโสดแล้วคุณกำลังคิดถึงคนเก่าของคุณก็ได้แล้วพยายามจะหาวิธีการที่จะกลับไปในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้เหมือนกันพยายามจะคุยอะค่ะ อันนี้ให้สลับพลังงานได้นะคะเพราะว่าอ้อรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของการบล็อกการติดต่อสื่อสาร การปิดกั้นการไม่อยากพูดไม่อยากคุยแต่อีกมีคนนึงนะคะพยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะทำดีขอโอกาสอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้คนโสดขออนุญาตนะคะอ้อรู้สึกว่าเรื่องราวของคุณ มันดูมีความซับซ้อนมากๆนะคะอ้อรู้สึกว่าคุณเครียดในเรื่องของความรักนะคะเครียดกับอนาคตวันข้างหน้าว่ามันจะเป็นไปอย่างไรนะคะดูนอนไม่ค่อยหลับหรือว่าบางท่านไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักแบบความลับขอโทษค่ะความสัมพันธ์แบบรักซ้อนนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการรอคอยคำตอบก็ได้ซึ่งคนโสดนะคะอยากให้คุณ หยุดในเรื่องของการคิดมากมากจนเกินไปหรือกลัวมากจนเกินไปหรือหยุดนึกถึงอดีตที่เคยผ่านพ้นหยุดนึกถึงคนเก่าได้แล้วนะคะคุณอาจจะเคยคบอยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขา perfect มากๆนะคะ ดูเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะดูเป็นคนที่มีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตนะคะแล้วก็ดูมีความเป็นผู้นำสูงคุณอาจจะคบกับคนแบบนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นบุคคลที่หายากแล้วก็เลยทำให้คุณพอร้างลามาแล้วยังมีการคิดถึงคนคนนี้อยู่ยังต้องการเขาแล้วก็ยังหาวิธีการที่จะกลับไปซึ่งไพ่บอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะเพราะเร็วๆนี้นะคะกำลังจะมีพลังงานของคนใหม่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎ Knight of Cups นะคะพลังงานของธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือการเข้ามาของใครสักคนหนึ่งที่มาด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยน การ take care การดูแลเอาใจใส่หรือว่าเป็นลักษณะของการทำให้คุณรู้สึกว่าเขาปลอดภัยอะค่ะที่คุณจะรักเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงของการปลดปล่อยเรื่องราวที่อีลุงตุงนางอยู่ในชีวิตของคุณเคลียร์ออกไปให้หมดและ ขอให้คุณได้เปิดใจนะคะคุยกับคนใหม่ๆบ้างนะคะเพราะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณก็ได้นะคะช่วงเวลานี้ของคนโสดสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะเอามองว่าให้คุณนะคะฝึกทำสมาธิหรือเน้นในเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้นะคะเพราะว่าจิตใจของคุณมันฟุ้งซ่านมากๆเมื่อไหร่ที่คุณมีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าอยู่กับ กิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกนิ่งขึ้น แล้วมองว่ามันจะเป็นเสน่ห์อย่างมากนะคะแล้วจะมีคนพยายามเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะในความรักของคนโสดเนาะมองว่าจะไม่โสดแล้วแหละ คุณอาจจะไม่ได้โสดแล้วนะคะ คุณอาจจะกลัว ว่าตัวเองจะไม่มีคู่นู่นนี่นั่น คุณมีนะคะ เขาอาจจะมาช้าหน่อยแต่คุ้มค่าในการรอคอยนะคะ เพราะว่าพลังงานของการเข้ามาของคนคนนี้สามารถทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจรักเขาอีกสัก รักเขานะคะ หรือมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีแนวโน้มนะคะ เป็นชาวต่างชาติแดนไกลนะคะ หรือบุคคลที่เคยล้มเหลวในเรื่องของความรักมาไม่ต่างอะไรจากคุณนะคะ ต่างคนต่างผิดหวังแบบรุนแรงมากๆ แล้วการได้มาเจอกันนะคะ มันเป็นพลังงานของ ความถูกตาต้องใจอะค่ะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอนะคะไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ การปุบปับกระทันหัน 9 ถ้วย ราชินีดาบ แล้วก็ The Hangman นะคะ บางครั้งคุณยังนึกถึงคนในอดีตของคุณอยู่อะค่ะ ยังคิดถึง เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ perfect มากนะคะ แต่อย่างที่ย้ำนะคะว่ามันถึงเวลาที่จะมีการหยุดคิดกับสิ่งที่ไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้ไพ่ Page of Pentacles คือการเริ่มต้น การเปิดใจให้ใคร เข้ามาก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งนึงแล้วค่อยๆพิจารณาเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ มีความรักดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะยังไงอีก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคนโสดเอามองว่าคนโสดเนี่ย คุณจะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้นะ คุณอาจจะเคยคิดถึงคนเก่ามากๆนะคะ แต่คุณอาจจะถึงเวลานึงนะคะ คุณอาจจะทำใจยอมรับนะคะ แล้วก็เอาชนะความกลัว เอาชนะความเหงาได้ไพ่หนึ่งดาบคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่มันแข็งแกร่ง เข้มแข็งนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาให้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ของคนที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นยังไง ว้าว เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่เจอกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าระหว่างการเดินทางหรือการติดต่อประสานงาน การได้เจอกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณคุยกับเขารู้เรื่องนะคะคุยกันเข้าใจนะคะ คิดว่าน่าจะผ่านในเรื่องงานเป็นหลักนะคะ เจ็ดไม้เท้าคือภารกิจทางการงานพาไม่ได้เจอกัน หรือว่าเขาจะมา ปลดล็อกความกลัวนะคะ ปลดล็อกความเหงา สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็เดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มองว่าคนคนนี้ผ่านมาในเรื่องงานนะคะ เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ สื่อสารกัน เหมือนเราไปเคมีตรงกันอะพูดจาถูกคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์กันง่ายๆหรอก เพราะว่ามันใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปนะคะ แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเนื้อคู่ได้นะคะ หรือเป็นคนที่สามารถ เป็นพลังใจให้กับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยมันเป็นพลังงานความรักที่ดีมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะเอาชนะใจตัวเองให้ได้ในเรื่องของการหยุดคิดถึงแฟนเก่านะคะ แล้วก็เปิดโอกาสเนาะให้ตัวเองได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาคือ perfect นะคะ ค่อนข้างดีงามมาก มันเป็นพลังงานของความรักอะการดูแลเอาใจใส่ความ ที่เป็นคนที่ถูกใจอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะขอดูต่อ Deception นะคะ คุณผิดหวังนะเขาอยากให้คุณให้โอกาสในความรักอะ คุณอาจจะกลัวนะ กลัวคนเข้ามาหลอกนู่นนี่นั่นนะคะปล่อยวางความรู้สึกพวกนี้นะคะให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะกลับมาทำตัวเองให้มีความเป็น playfulness นะคะสนุกสนานร่าเริงนะคะ แล้วก็ มีความแตกต่างในเรื่องของศาสนาเชื้อชาติวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มเป็นคนต่างชาติได้ หรือว่าคนที่มีความเชื่อคนละแบบแต่บังเอิญมาคุยกันนะแล้วมันรู้เรื่องนะคะมันเป็นเคมีตรงกันอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคพลังงานดีนะคะคนโสดต่อมานะคะเป็นความรักของคนที่ คุยกันนะคะสถานะที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งพลังงานสิ่งที่เห็นขึ้นมา คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่คาดหวังในความรักพอสมควรนะคะ คุณอาจจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นราศีเมษและลัคนาเมษนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลักษณะของบุคคลที่คุณคุยด้วยรู้สึกว่า คุณประทับใจเขานะคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรให้น่าทำความรู้จักนะคะด้วยเขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะคะดูแบบ ดูมั่นคงดูมีความเป็นผู้นำดูเป็นผู้ใหญ่หรือว่าความคิดเขาดูมีเหตุและผลดีดูน่าเชื่อถือนะคะไม่ว่าคุณเข้ามาฟังเนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือคนที่คุณคุยอยู่จะเป็นเพศไหนแต่แนวโน้มออกมาคือไปทางเดียวกันนะถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะเป็นคนที่แบบดูทำงานเก่งอ่ะดูมั่นคงอ่ะดูเหมือนคนที่ทำอะไรก็ดูง่ายดูประสบความสำเร็จไปหมดนะคะ คุณคุยกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมี passion นะคุณอาจจะคิดว่ามันสามารถไปต่อได้และคุณก็คาดหวังกับคนคนนี้มากๆแต่ความสัมพันธ์มันไม่ง่ายนะคะมันซับซ้อน มากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเดินช้ามากนะคะ Five of Wands มันเป็นพลังงานของความไม่เข้าใจกันหรือมีปัจจัยอย่างอื่นนะคะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์เช่นหน้าที่การงานความห่างไกลกันอยู่กันคนละพื้นที่การไม่มีเวลาเจอกันหรือว่าอยู่ในช่วงของการมีวิบากกรรมเก่าที่จะต้องแยกย้ายกันไปเพื่อเคลียร์เพื่อชดใช้แล้วรอคอยวันเวลาที่จะเข้ามาหากันแบบในเวอร์ชันที่มันเป็นความรักกันจริงๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณค่อนข้างจะเหมือนยอมเขาเนาะเขาเหมือนเป็นคนที่ดูมีอีโก้ดูเอาแต่ใจดูไม่ค่อยแสดงออกในความรักนะคะเหมือนเขาจะอยู่นิ่งๆแล้วให้เราเป็นฝ่าย offer เข้าหานะคะซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าแรกๆคุณทำได้นะคะแต่สักพักหนึ่ง Five of Wands คุณไม่ไหวแล้วคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายในชีวิตของคุณมากจนเกินไปหรือว่า เราเกิดความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นความรักที่ลับๆของเขาอะค่ะเขาไม่เปิดเผยเขาไม่เคยเอ่ยอะไรเกี่ยวกับเราให้ใครคนอื่นเขาฟังนะคะก็รู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ Queen of Pentacles คือความนิ่ง คุณเรียนรู้ที่จะนิ่ง คุณเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง มองทุกอย่างตามเหตุและผลนะคะ ไม่เข้าข้างตัวเอง ไม่มโนเพ้อฝันนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ คุณจะเป็นคนที่เวลาเสียใจ คุณจะเก็บซ่อนไว้ในความรู้สึกไม่ฟูมฟาย แล้วไพ่ The Hierophant กับ Three of Wands เนี่ยเป็นพลังงานของ ความใจเย็นน่ะนะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมันยังตัดกันไม่ขาด ช่วงเวลาที่มันมีปัญหาเปรียบเสมือนวิบากกรรมหรือต่างคนต่างมี character นิสัยที่มันแตกต่าง มันมีอะไรที่จะต้องปรับจูนเข้าหากันไพ่ The Hierophant คือจะมีการสนทนาพูดคุยเปิดใจนะคะ แต่เป็นในลักษณะของการทนุถนอมความรู้สึกของกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์มันไม่ได้หยุดเท่านี้นะคะ ต้นร้ายปลายดีนะคะ Knight of Cups นะคะ กับไพ่หนึ่งดาบ คุณฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆ มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการมีคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจเขา เขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาต้องการเริ่มต้นกับคุณ และไพ่ Knight of Cups คือเป็นความรักที่อยากจะพัฒนาไปถึงจุดของการแต่งงาน มันไม่ใช่แค่ว่าจะคบกันเล่นๆนะคะ การที่เขา เริ่มต้นกับคุณช้า พ่อรู้สึกว่าเขาดู หลากหลายด้านหลากหลายมิติในตัวตนของคุณนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะมีเซนส์ในตรงนี้ แต่ คุณก็ไม่ตื่นเต้นกับการที่คุณจะต้องถูกใครประเมิน หรือว่าถูกจับตามอง คุณนิ่งเฉยอะนะคะ Three of Pentacles 3เหรียญ เป็นพลังงานของ การจะได้คุยนะคะ จะได้คุยเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ จริงจังในความสัมพันธ์ ขอดูว่า3เหรียญคืออะไรอีกนะคะ ดูจริงจังนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้มันมีปัญหาแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือกันได้ นะคะ ยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งเกรงใจ หรือเขาพยายามที่จะมาง้อคุณนะคะไพ่ Page of Cups กับสี่ถ้วย พยายามจะมาง้อ พยายามที่จะมาสนใจนะคะ ขอโอกาสนะคะ แล้วก็เราก็จะเป็นการพุ่งตัวเข้ามาเลยอะค่ะ เขาจะดูแสดงออกเยอะนะคะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่เขาจะนิ่งๆอะต่อไปอ้อรู้สึกว่าเขาจะเยอะกับคุณอะความเยอะหมายถึงแสดงออกเยอะนะคะ มาดูว่าเขาคนนี้เป็นยังไงอ้อดูตัวเขาก่อน เป็นคนเข้าสังคมนะคะ มีแต่คนสนใจนะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีอะแต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ดีแบบนั้นนะคะ มีปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพ ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เขามีแต่รายจ่ายออกไปเยอะมากๆ แต่ภาพลักษณ์ของเขาคือดีไปหมด <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินไม่ดีเลยนะ แต่ว่าคุณเปรียบเสมือนคู่อุปถัมภ์ของเขานะคะ การมีคุณเข้ามาในชีวิตต่อให้ชีวิตของเขามันเลวร้ายแค่ไหนเขามองคุณดีนะคะเขามองว่าคุณยังเป็นคนที่ปลอดภัยสำหรับเขาคนที่คอย support นะคะเวลาที่เขาทุกข์มากๆเขาจะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณก็จะเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นนะคะ ขอดูว่าแล้วทีนี้เขารักคุณไหมเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าพูดถึงว่ารักไหมเนี่ย เขารักคุณค่ะแต่เขาไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง เขาเหมือนคนปากแข็งอะ <laughs> สามไม้เท้าการมีคุณอยู่ในชีวิตอะคือดีมากนะคะมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือ พยุงหลังเขาอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรแล้วก็วันที่คุณห่างหายออกไปวันที่คุณเงียบไปเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆโหยหาการมีคุณหรือว่า รับรู้ได้เลยว่าการมีคุณมันดีกว่าไม่มีนะคะแต่เขาเป็นเหมือนคนมีอีโก้ปากแข็งไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองแล้วก็รอแต่ให้เราน่ะไปเสิร์ฟความรักกับเขานะคะแล้วความคิดของเขามันก็ตีกันอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับคุณว่า หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะมีคนใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แอบคิดมากเรื่องของคุณเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความรักจะเป็นยังไงต่อนะคะ10ถ้วยนะคะเขาต้องการคุณ <laughs> เขาต้องการคุณเป็นคนสุดท้ายในชีวิตนะคะเป็นแฟนคนสุดท้ายนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของเขานะคะ10ถ้วยคือการเป็นครอบครัวนะคะการมีพื้นที่แห่งความอบอุ่นและสบายใจร่วมกันหรือว่าการสร้าง ชีวิตกันร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ การ แชร์ความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะอ้อมมองว่าเขาห่วงแหนคุณมากนะคะไพ่ The High Priestess เนี่ยเขาไม่สามารถตัดความรู้สึกเรื่องของออกจากเรื่องของคุณได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งคุณคือคนที่ทำให้เขา มีทั้งความสนุกแล้วก็มีความเหงาอะได้พร้อมๆกันนะคะ ถ้าวันไหนที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเขาจะรู้สึกดีมากแต่วันไหนที่คุณเงียบเขาจะรู้สึกว่าเหงาเคว้งคว้างนะคนปากแข็งคนคนนี้นะคะ ช่วงนี้เขาส่องคุณหนักมากนะคะชาวกรกฎ ส่องนะคะแล้วก็หวงแล้วก็หึง <laughs> นะคะมาดูซิว่าเขาจะขอคุณเป็นแฟนไหมแต่จริงๆไพ่ในพื้นดวงนี้ชัดแล้วนะว่าจะขอนะคะ จะพูดอะไรตรงๆจะไม่เก็บความรู้สึกแล้วเพราะว่ามันอึดอัดนะคะเขาอึดอัด แล้วยังไงต่อนะ อึดอัดนะเขารอจังหวะค่ะเขาจะพูดค่ะ รู้สึกว่าเขาอาจจะพูดแต่พูดอ้อมๆนะคะแต่สิ่งที่เขาจะแสดงออกคือไปเปิดตัวกับครอบครัวนะคะไปเปิดตัวกับครอบครัวหรือว่า ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพาไปจอยกับครอบครัวเขาไปทานข้าวนะคะเป็นการเปิดตัวนะคะเป็นการบอกทางอ้อมนะคะเขาก็เขินแหละที่จะบอกรักคุณนะคะแต่ก็อาจจะมีการพูดบ้างแหละว่าเป็นแฟนกันนะนู่นนี่นั่นแต่อาจจะแบบใช้คำพูดที่คุณจะต้องมาแปลไทยเป็นไทยอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะประมาณนี้นะคะขอดูไพ่ออราเคิลให้หน่อยนะ ว่ายังไง เขาเคยโดนหลอกมาเนอะ deception นะ หรือเขาปกปิดความรู้สึกตัวเองก็ได้นะ อารมณ์เหมือนคนใส่หน้ากากอะ ปากกับใจไม่ตรงกันอะปากว่าไม่แต่ใจนี่คือแบบรักคุณมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮันนีมูนอยากพาคุณไปเที่ยวแหละ น่าจะมีแผนการเรื่องนี้อยู่ รอเวลาอยู่นะ หลอกว่าพาไปนู่นไปนี่ที่ไหนได้อยากมีเวลากับคุณอะไรอย่างเงี้ย <laughs> New Love นะคะ คุณคือความรักที่แสนจะหวานของเขา คุณคือ คนใหม่ที่เขายินดีต้อนรับให้เป็นคู่รักของเขานะคะ โอ้ เขาอยากให้คุณอะ getting to know each other ก็คือได้ทำความรู้จักกับเขา หรือเขาได้ทำความรู้จักกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Calling in soulmate ในการมาของคุณเขาเชื่ออยู่เสมอว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ พระเจ้าต้องส่งคุณมาให้เขาแน่เลย เป็นของขวัญอันล้ำค่านะคะ เป็นความดีงามหรือว่าเป็นความสดใสในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งน้อยใจไปว่าเขาทำไมเขานิ่งนู่นนี่นั่นจริงๆเขารักนะคะ แต่เขาเป็นคนแบบฟอร์มเยอะนะคะ มีฟอร์มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนมีคู่ชาวกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานตรงนี้กัน สำหรับคนมีคู่เนี่ย รู้สึกมีปัญหากันอยู่นะคะ ในเรื่องของการจับผิดกันไม่ไว้ใจกัน นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้ขออนุญาตดูว่า คุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ย มันเป็นความระแวง <laughs> เนี่ยตรงนี้ขึ้นมานะคะ ห้าไม้เท้ากับเดสคือการระแวง แล้วก็จับผิดกันอยู่นะคะ ณ เวลานี้นะคะ ไม่ไว้ใจกันเลย กลัวมีคนมาตีท้ายครัว หรือกลัวว่ามีใครมาแย่งความรัก ซึ่ง เขาหรือคุณก็ได้ที่มัวแต่ทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำงาน แต่อ้อมมองว่าน่าจะเป็น ในลักษณะเขามากกว่าที่เขาเดินทางเยอะทำงานต้องเดินทางไกลๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ แล้วก็เป็นภาวะงานที่ค่อนข้างจริงจังมากนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์ตัวตนของคุณน่ะ หรือ ในเรื่องของปัจจุบันของคุณนะอ้อมมองรู้สึกคุณระแวง คุณไม่ไว้ใจ หรือคุณอาจจะ มีใครมาส่งข่าวมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่คุณดิวคบอยู่ด้วยเนี่ยเป็นราศีเมษลัคนาเมษหรือนะคะ หรือว่าเขาน่าจะมีบทบาทหน้าที่การงานค่อนข้างใหญ่ นะคะ เป็นหัวหน้าสั่งการนะคะ หรือถูกคาดหวังนะคะ ในเรื่องของ การทำงานค่อนข้างสูง แล้วเขาก็เป็นคนจริงจังแล้วด้วยนะคะ นิสัยเขาจริงจังนะคะ เขาดูไม่ค่อยได้สนใจคุณนะคะ ปากเขาก็บอกว่าทำงานทำงาน แต่คุณก็แบบมันมีความ คิดเยอะอะค่ะ มันมีความแบบ ไม่มั่นใจว่าเขาทำงานจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่คุณลึกๆคุณแบบมีความเศร้าอยู่นะคะ แนวทางออกอะนะคะ ในปัญหานี้ก็คือจงเชื่อใจกัน เพราะสิ่งที่เขาบอกนะมันไม่ใช่ในเรื่องของการโกหกนะคะ นะคะ มันเป็นในเรื่องของการทำงาน การไม่มีเวลานะคะ หรือว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ด้วยบทบาทหน้าที่การงานดีลุคของเขาดูภูมิฐานนะมันทำให้มีคนสนใจอะนะคะ เสนอตัวมาจีบเขาพยายามเข้าหาเขานะคะ แต่เขา ปฏิเสธนะเขาไม่ได้คุยนะคะ เขาต้องการคุณ เขามองคุณเป็นคู่รัก และเขาก็คิดถึงคุณด้วยนะคะ มันมีความห่างเหินกันนะคะ เหมือนจะมาเจอกัน เหมือนจะใช้เวลาร่วมกัน ก็มักจะมีเรื่องนะคะ เข้ามาแทรกในจังหวะนั้นทำให้มีความคลาดเคลื่อนอยู่ตลอดนะคะ แต่ในเดือนนี้ถ้าพวกคุณอยู่ห่างไกลกันมีเกณฑ์จะได้เจอกันแน่นอนนะคะ เป็นการ ได้เคลียร์นะคะ อะไรที่ติดค้าง อะไรที่ไม่มั่นใจจะได้พูดคุยสื่อสารทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจกับเขา ปลอดภัยกับเขานะคะ มันจะมีการพูดคุยนะคะ Three of Pentacles นะคะ เดี๋ยวดูให้นะว่าเป็นยังไง ขอดูความรู้สึกของคนของคุณหน่อยนะคะ ยังไง ช่วงนี้ ช่วงนี้เขาทำตัวดูมีพิรุธแหละ <laughs> คุณก็เลยคิดตามเขาหน่อยว่า เอ๊ยยังไง จริงๆก็มองว่าเขามีเรื่องที่เขาจะต้องเคลียร์อยู่นะคะ เหมือนการงานของเขายังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ จะต้องมีปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกที่ เขาต้องแก้ไขหรือบริวารของเขานะคะ ดูดื้อกับเขานะคะ เขาก็ต้องไปเคลียร์ในปัญหาพวกนั้นก่อน แต่ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารักคุณนะคะ คุณคือปลายทางในความสัมพันธ์นี้ คือครอบครัว คือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตร่วมนะคะเนาะมองว่าเขา ยุ่งในเรื่องงานนะคะ ทีนี้ขอดูว่า แนวโน้มความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห Wheel of Fortune คือการพัฒนาหรือฟ้าเปิดนะคะ โชคชะตาเข้าข้างพวกคุณแล้วนะ ว่า เขาจะขอคุณแต่งงาน <laughs> เขาจะขอคุณแต่งงานมั่นหมาย หรือว่าอาจจะพูดคุยถึงการใช้ชีวิตแบบร่วมกันนะคะ ฉันสามีภรรยา เขาคิดดีกับคุณมากนะคะ ชาวกรกฎ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขามองว่าคุณนี่แหละเหมาะสมแล้วที่จะอยู่กับเขา นะคะ แต่ตัวคุณกลับรู้สึกว่าไม่มั่นใจ เพราะเขาดูเหมือนมีอะไรที่ปกปิดอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะเคลียร์นะคะ ในสิ่งที่คุณ ไม่เข้าใจเขา สิ่งที่คุณทุกข์นะคะ หรือสิ่งที่คุณหวาดระแวง เขาจะเข้ามาเคลียร์ หรือว่าถ้าพวกคุณไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน แล้วคุณรู้สึกน้อยใจว่าทำไมเขาไม่มาหา ทำไมเขาไม่มีเวลาให้คุณ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วเขาจะพุ่งตัวมาหาคุณแน่นอนนะคะ ฟีลลิ่งมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ เขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ ณ เวลานี้ คิดถึงนะคะ อยากอยู่ใกล้ อยากเป็นครอบครัวไวๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาน่ะ เร่งในเรื่องของการทำงาน อยากประสบความสำเร็จไวๆ เพราะว่า อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นพลังงานนะคะ ดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ของเดือนกันยายน 2565 นะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตนะจ๊ะ ขายของนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะเห็นกันมาหลายเดือนแล้วนะคะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีจากแฟนๆนะคะขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนซึ่ง สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะอ้อจะมี โปรโมชั่นนะคะให้กับคนราศีกรกฎนะคะจากเดิมเนี่ยถ้า3กล่องในราคาปกติมันจะอยู่ที่ 2,097 บาทนะคะแต่โปร2แถม1นะคะจะเหลือแค่ 1,390 บาทไม่รวมค่าจัดส่งโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆนะคะคุณ2แถม1เนี่ยคุณจะทานได้1เดือนนะคะ30ซองละ10ขอโทษค่ะกล่องละ10ซองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้30ซองทานได้1เดือนเห็นผลด้วยในราคาที่ ถูกนะคะเนาะมันเป็นโปรพิเศษนะคะหมดเขต15กันยาเพราะฉะนั้นรีบตามรีบตุนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดนะต้องรอคิวในการผลิตนานมากๆนะคะ สำหรับการสั่งซื้อจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการ ติดตามสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ